แถวอุโมงค์นะครับ
วันนี้เล่นแบบว่าตำรวจไม่บ้าอย่างงี้ก็ว่าก๊อตเลยเพื่อนเซล่า
มึงรออะไรเพื่อน
พี่จูพี่จูอยู่ตรงไหนนะไปอยู่ตรงไหนนะ
อยู่เมืองบนปั๊มเมืองบน
เข้าทาง
ใกล้ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ล่าแดกศพ
เอามารถเลยเดี๋ยวพี่ไปเอาเดี๋ยวพี่พารถ
มันจะได้อุ้มเราเอ๋อบ้างเพื่อนแกเพื่อนแกแบ่งเคสให้มันบ้างเพื่อนแกพี่
ไม่เอาเพื่อน
<laughs> ศูนย์เพื่อนศูนย์แต้มเพื่อน
เอ้ยมุมทิศร้อยอยู่ทะเลนะเว้ยไม่ย้ายถูกที่นะ
โดนร้อยเพื่อน
เฟอร์ดำนี่ของใครกำลังไปเมืองบน
ของมันของมัน
ของเราขาวผสมสีทั้งนั้นนะตอนนี้ มีน้ำเงินหลุดมาด้วย
เมื่อวานแดงวันนี้น้ำเงินนะ
แล้วมึง
เราเราจอดตรงไหนวะพี่ตรงปั๊มเหรอ
เออไอเกมอยู่ไหน
สีดำวะ
ไม่น่าระเบิดหรอกเราอยู่ไกลอ่ะ
ให้เป็นร้อยดูไงเพื่อน
ร้อยเหรอเทสไม้อะ
เออ
ดูดูว่าไม้ไปทางไหนนะดูนะ
ไอ้ไม้มึงมาพะมึงมาเทรดรถให้ไอเนี่ย สามร้อยโลอ่ะ
ต้องบูทเอ
อ๋อเนี่ยอ๋อ
เนี่ยทางเนี้ย เนี่ยทางเนี้ยทางเนี้ยทางเนี้ย
อ๋อแล้วไม้มันจะไปตรงหัวพอดีเลยเหรอ
ใช่
พี่เนี่ยอยู่ไหนมาตรงตู้กด เอ ที เอ็ม
สี่ศูนย์เราจะพยายามนะจะพยายามไม่รับปากนะ
ให้กู
จะเอาสามร้อยโลให้อ่ะแป๊บนึงนะ
ไม่แล้วแล้วได้กูคัดอ่ะ
ได้เพื่อน
มันขึ้นคัดยังไงพี่
มานี่มานี่
ไปเอาได้ปะวะ
ทันครับ
มาแล้ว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 
ยังไม่เทเลยพี่แป๊บนึง
วันนี้มาไวจัด
เฮ้ยใส่หน้ากากด้วยเพื่อนใส่หน้ากากด้วยใส่หน้ากากด้วยนะ
พี่เนี่ยพี่เนี่ย
เฮ้ยมึงใครทำเหี้ยอะไรรีบกลับมาดิ
เร็วๆดิ
พี่เนี่ยให้ไวเลยพี่
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมันมา
ค่อยเล่นก่อน
เกมเปิดรถเปิดรถดิ
เร็วเร็วจะไฟแล้วเร็ว
เปิดแล้วเปิดแล้วมึงขึ้นมา
มันลงมันลงมันลง
ไม่ใช่รถกูคันนั้นมึงอยู่
ไม่บัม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 
ยิงนะยิงนะยิง
มันมีกันเยอะจัดเลยว่ะเพื่อนโอ้โหกูภูมิใจจัดอ่ะ
สิบถึงสี่เหรอวะ
นั่งสองหรือเปล่า
เฮ้ยมัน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 
ดันได้นะกูยิงให้ได้นะเข้าหลังได้
ดันดิดันดิดัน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 เอาจบเอาจบเอาดิ
มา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 ดันขึ้นมาเลยดันขึ้นมา
ด่าแม่งเลยเหี้ยโว้ยเหี้ยมึงด่าไม่สัตว์ค่าค่าลองด่าดิเพื่อน
ไหนวะอีเจแก้มแดงไหนวะไอสัตว์อีเจแก้มแดงอะไหนวะไอ้เหี้ยโดนเพื่อนกูโอ้ยเหี้ยนิ่มจัดเป็นเหี้ยพวกมึงอะ
เอาต่อไปเอาต่อไป
ปืนตกปืนตก
กูยิงให้กูยิงให้มันถือมันถือเพื่อนไปมึงเห็นเปล่า
เอาเพื่อนไปเอาเพื่อนไป
โอเคโอเค
กักศพดิกักศพดิ จะหนี
โง่ เหมือนเดิมเหี้ยแก่ทุยสัตว์
พี่พี่พี่บนบนบนเพื่อนโดนอยู่อ่ะบนเพื่อนโดนอยู่อ่ะ
ค่อยๆเล่น อันไหน ค่อยๆเล่นนะเนี่ยค่อยๆเล่นเอา
อ่าผมขอผมขอขอส่ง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 ได้ป่ะขอส่งได้ป่ะขอได้ป่ะขอบ้างได้ป่ะขอบ้างได้ป่ะขอส่งบ้างได้ป่ะไอสัตว์ไอ้เหี้ย ขอส่งบ้างดิสัตว์ เหี้ยขอเหี้ยไอ้ไหนใส่เด็กเหี้ย
บัวล่วงบัวล่วงบัวล่วงเอาดิบัวล่วงแล้วเอาดิ
สวยเหี้ยกระจอก
เกิดเกิดเกิดบ้างเกิดบ้าง
ขอคุยอะไรสัตว์ ขอส้นตีนกูเนี่ยเหี้ยเดี๋ยวกูให้ เหี้ยแก่
สวยสวยขับออกไปสวยน้องสวยเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เอาไปดิเอา
ไม่ต้องขับไปไม่ต้องขับไปยิงให้เดี๋ยวยิงให้เอา เอาดิมาดิมาดิ
กระแสไประโบไประโบไประโบไป
เฮ้ยมาศพดิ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 
ไปเข้าไปเออ
ไอ้เหี้ยนี่ก็โง่อีกตัวไอ้สัตว์ โง่จัด เหี้ยกาก
โอ้ยเหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยแก๊งกระจอก อ่า
เฮ้ยถือศพทั้งหมดถือศพทั้งหมดรอบนี้รอบนี้ศพพอเอ้ยถือพอถือ
โอ้ยพอพอเหลือเนี่ยคนเหลือเนี่ยคนเหลือเหลือคนเหลือกลุ่มกลุ่มใหญ่เลย
ใครเอาปะใครเอาปะ
เหลือเหลือกลุ่มใหญ่นะเหลือ
คนเหลือกลุ่มใหญ่เลยคนเหลือกลุ่มใหญ่เลย
หน้าคุกเลยอย่าหน้าคุกเลยไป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 
ไอ้เนี่ยมึงปล่อยศพไปบ้านสื่อก็ได้แล้วมึงก็รอคำสั่งไอโดอ่ะ
ที่ไหนที่นี่
ไปไป
ไป
ได้แท็กมาได้แท็ก
ที่ไหนอ่ะ
แท็กแท็ก
ไม่มีใครมีใครว่างไหมมีใครว่างไหมเอา
เอาปั๊มระเบิดนะเว้ยระวังนะเว้ย
มาพร้อมรันละ
เฮ้ยเกม
หลุดหรอแท็กหลุดปะ
ไม่ไหนเนี่ยข้างหลังเนี้ย
โอเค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 
เฮ้ยถ่ายรูปอะไรพร้อมเลยนะบางคน
เออนั่งไปนั่งไป
ไปไปแยกแยกเลยแยกเลยแยกเลย
ไอเนี้ยมึงศพมันไม่ศพมันเหลือมึงไปถือสาม
กลุ่มใหญ่มึงตาม
มากูเรา
แบบตามไปได้กลุ่มใหญ่ตามหลังไปเลยตามหลังไป
พี่เนี่ยพี่เนี่ยมาเทสามร้อยโลก่อนมา
มันเหลือเยอะเว้ยเราว่างเยอะ
กด เอ ที เอ็มเมืองบน
ห่อห่อตอนไหนห่อตอนไหน
ห่อตั้ง
แปดปะยี่สิบแปดนะ
สามสิบก็เนี่ย
พี่เนี่ยอยู่ไหนอ่ะ
สามสิบนั้นแล้วยี่สิบแปดก็ได้ก็ได้
เบอร์เกมเนี่ยอยู่เบอร์เกมเนี่ยไปที่ไหน
พี่พี่เกมเอาไปเลยพี่เกมเอาไปเลย เดี๋ยวค่อยค่อยหาจังหวะ
มึงไม่ได้อยู่กูอยู่กับใคร